ออนไลน์เปลี่ยนชีวิตนะครับ วันนี้เราอยู่กับนักธุรกิจออนไลน์ที่ใช้ออนไลน์นี่เปลี่ยนแปลงตัวเองได้เยอะมากเลยนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับชื่อลุงโรจน์นะครับชื่อลุงโรจน์สวัสดิ์นะครับชื่อเล่นชื่อแม็กครับ
คุณแม็กก่อนที่จะมารู้จักกับธุรกิจออนไลน์
ครับ
ตอนนั้นทำอาชีพอะไรอยู่ฮะ
อ๋อเป็นเอ่อข้าราชการครับ
แล้วพอมารู้จักธุรกิจออนไลน์เนี่ยชีวิตมันเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
โอ้โหครับก็คือเอ่องานธุรกิจออนไลน์นะครับคือทำให้เรานะครับมีรายได้เพิ่มขึ้นจากงานประจำนะครับแล้วก็มีโอกาสได้เอ่อรู้จักผู้คนมากยิ่งขึ้นแล้วก็ได้เรียนรู้ในระบบการทำงานบริษัทแฟก
ครับ ครับ
ครับ
มีรายได้เพิ่มขึ้นไหม
เดือนที่แล้วนะครับผมมีรายได้เดือนเอ่อเพิ่มขึ้นนะครับจากเดือนที่แล้วนะมีรายได้สามหมื่นแปดพันบาท
จากงานประจำ ซึ่งงานประจำก็น่าจะได้ประมาณสักหมื่นกว่าไหมราชการเนี่ย
อ่าตอนนี้อยู่ที่สองหมื่นห้าบวกโอทีก็ประมาณสามหมื่นกว่าครับ
สามหมื่นกว่าแล้วบวกกับธุรกิจออนไลน์อีกสามหมื่นกว่า
ครับ
ก็เป็นเกือบแสนแล้วนะ
ครับผม
ครับ ถ้าไม่เจอออนไลน์ก็อาจจะชีวิตไม่เปลี่ยน
ใช่ครับก็คืออ่าการทำงานนะครับอ่าผมทำงานรับราชการนะครับก็คือผมไม่เคยได้ไปเที่ยวต่างประเทศแต่ว่าอ่าปีที่แล้วผมได้ไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาจากบริษัทแวกนี่แหละครับ
ครับ
ครับ
เห็นไหมทุกอาชีพทำได้หมดเลยนะฮะขอบพระคุณครับ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
ธุรกิจออนไลน์เหมาะแก่คนรุ่นใหม่ เหมาะแก่ generation ใหม่ วัยรุ่น วัย teen เท่านั้น มาดูวัย teen ที่อยู่ข้างๆผมสิครับ โอ้โห วัยรุ่นมาก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรียกอะไรดีครับ เรียกคุณพี่ดีกว่าเนาะ
ดีค่ะ
เดี๋ยวเรียกป้าผมโดนตบนะฮะ เพราะว่า
โกรธกันเลยไม่คุยด้วย
โกรธเลยโกรธเลยไม่คุยด้วยนะ
ค่ะ
เรียกคุณพี่ นี่มี iPad เครื่องเดียวสามารถทำธุรกิจออนไลน์แล้วก็มีรายได้ด้วย
ค่ะ
คุณพี่ก่อนหน้านั้นเนี่ยทำอาชีพอะไรฮะ
กึ่งราชการนะคะ จากในมหาลัยชื่อดังขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อ
ครับ เออ เกษียณแล้วยังครับ
เกษียณแล้วค่ะ
เกษียณแล้วงั้นก็เพิ่งอายุสี่สิบกว่าเองสิฮะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
ใช่ไหมฮะ เห็นไหมผมต้องปากหวานไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวคุณพี่แกไม่ตอบผมนะครับ ทำไมตัดสินใจมาเรียนรู้ธุรกิจออนไลน์ในวัยขนาดนี้ ซึ่งหลายคนบอกว่าเกษียณแล้ว แล้วก็ห่างไกลเทคโนโลยีมากๆด้วย
เริ่มต้นอยากรู้นะคะ อยากรู้ว่าเขามีอะไรกัน เข้ามาเรียนเข้ามาดูแล้วก็ชอบแล้วก็ติดใจ มีความรู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้ทำงาน เราเข้ามาอยู่ในครอบครัว ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ติดขัดอะไรทุกคนช่วยเต็มที่ก็เลย
อืม
ชอบ
วัยหกสิบกว่า ผมไม่บอกตัวเลขกันแล้วกัน เพราะเกษียณ มีรายได้หลังเกษียณเท่าไหร่จากธุรกิจออนไลน์ครับ
เยอะมากจนนับไม่ถ้วน ขออนุญาตไม่ตอบ
หลักหมื่นหรือหลักแสน
อื
ยิ้มยิ้มแบบเนี้ยแสนแน่นอนเนี่ยนะครับ เราก็เลยยืนยันนะครับว่าออนไลน์ไม่ใช่แค่คนรุ่นใหม่ หรือว่า generation ใหม่ จะเป็น generation ไหนก็ตามสามารถที่จะเรียนรู้กับ WAG ได้เหมือนกับคุณพี่ท่านนี้นะครับโอ้ยไลน์มาอีกแล้วอะดูดีออเดอร์เขาตลอดเลย
ค่ะ
เดี๋ยวไม่กวนแล้วดีกว่า ตอบเลยฮะคุณพี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ออเดอร์ฮะ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหเฮ้ยมาจริงๆนะเนี่ย
มาจริงค่ะ
โอ้
เยอะมาก
โห
รายชื่อสอง
เยอะจริงอะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปานันนะคะ background ค่ะ เป็นพนักงานบริษัทรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะคะ ก็เจอธุรกิจนี้กับเพื่อนนะคะ เพื่อนแนะนำมาค่ะ
ก็คือเป็นการมาเรียนรู้ออนไลน์แบบจริงๆจังๆ พอเราเรียนรู้จริงๆจังๆแล้วเรามาลองขายดูเนี่ยมันเกิดยอดขายไหม
เกิดค่ะ เกิดค่ะ ก็ยอดที่โอนมาล่าสุดก็ประมาณ ล่าสุดคือ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท
ครับทุกวันนี้ยังทำงานประจำอยู่ไหม
ไม่แล้วค่ะ ลาออกแล้วค่ะ
ออนไลน์เปลี่ยนชีวิตเป็นเจ้านายตัวเองแล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องโดนใครชี้นิ้วสั่ง
ใช่ค่ะจริงค่ะ
จริงไหม
จริงค่ะ
ตอนนี้คือชี้สั่งตัวเอง
ใช่ค่ะ
ถามได้ไหมว่ารายได้หลังจากที่ออกมาจากงานประจำแล้วเนี่ยมาลุยธุรกิจออนไลน์อย่างเต็มตัวมีรายได้เท่าไหร่
มากกว่า สี่หมื่น บาทค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
มีแฟนยัง
ยังค่ะ โสดค่ะ
โสดด้วย
ใช่ค่ะ
สี่หมื่นโสดนะจ๊ะใช้คนเดียวเหลือเลย
ใช่ค่ะ เหลือค่ะ
มีอะไรอยากจะพูดกับคนที่ดูอยู่ไหมว่าจะเป็นอาชีพไหนก็ตามก็สามารถใช้ธุรกิจออนไลน์โดยเฉพาะระบบของ WAG เนี่ยเกิดผลแล้วก็เกิดรายได้จริง
สำหรับนะคะ เพื่อนๆ คนไหนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ หรือว่าเป็นน้องๆ นักเรียนนักศึกษานะคะ แล้วก็ต้องการที่จะหารายได้เพิ่มอะค่ะ ลองเข้ามาศึกษากับทาง WAG Group ดู ลองเปิดใจกับทางเราดูค่ะว่าทางเราอะค่ะ เปิดโอกาสให้กับทุกคนทุกอาชีพทุกอายุนะคะ แค่คุณเปิดใจแล้วก็เข้ามาเรียนรู้กับทางเราค่ะ
รวยไม่รวยจะถูกจะแพงแดงไว้ก่อนนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ออนไลน์นี่เปลี่ยนชีวิตจริงๆนะครับคนที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตเลยแหละแต่มาสนใจทำธุรกิจออนไลน์กับ WAG Group ทำไมเขาถึงสนใจฮะอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
อ่ะครับผมชื่อคุณเก่งนะครับ ตอนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจเอ่อโรงงานอุตสาหกรรมที่ผลิตชิ้นส่วนอะไหล่อุตสาหกรรมเนี่ยส่งให้กับโรงงานต่างนิคมต่างๆนะครับ ซึ่งเศรษฐกิจที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ค่อยดีหลายๆคนรู้กันอยู่นะครับ ก็เลยมองเห็นว่าเอ๊ะการที่มีรายได้ทางเดียวเนี่ยผมถือว่าเป็นความเสี่ยงนะครับ จึงมองหาธุรกิจที่ลงทุนน้อย แต่ได้ผลกำไรเยอะ ซึ่งเวลาทำไประยะหนึ่งแล้วเนี่ยมันมีความมั่นคงจริง ๆ ลงทุนน้อย เปรียบเสมือนว่าเราผมกำลังจะสร้างแม่น้ำสายใหญ่อีกสายหนึ่งเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตเนี่ยครับ
โอ้คนที่เป็นเจ้าของโรงงานใหญ่โตแบบนี้เนี่ยต้องมีเงินอยู่ในมือเนี่ยหลายหลายล้านอาจจะเป็นอาจจะเป็นหลายร้อยล้านเลยด้วยซ้ำแต่วันนี้เขายังออกมาพูดเต็มปากเลยนะครับว่าภาวะเศรษฐกิจทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นกราฟขึ้นนะครับมันจะลง แต่ธุรกิจออนไลน์เนี่ยมันขึ้นมันขึ้นเรื่อยๆถ้าเกิดว่าคนที่มีวิสัยทัศน์เนี่ยเขาต้องมาจับเอาไว้แหละนะฮะจับให้มั่นเลยแหละแล้ววันนี้เข้ามาทำระบบแว็กนี่กี่เดือนแล้วฮะ
ประมาณปีเศษๆครับ
ปีเศษๆชีวิตจากหนุ่มนักธุรกิจตอนนี้มันเปลี่ยนไปยังไงฮะ
ดีขึ้นอย่างเห็นเลยครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยผมมีความมั่นใจว่า อีกสักห้าปีสิบปีเนี่ยผมจะมีรายได้สองทางที่เสถียรเสถียร ครึ่งล้านแน่นอน
แน่นอน
แน่นอน
สบายใจ
ครับ
นะฮะเห็นไหมครับว่าออนไลน์เปลี่ยนแปลงชีวิตแม้กระทั่งเขามีธุรกิจใหญ่โตอยู่แล้วก็มาสร้างรายได้อีกทางหนึ่งนะครับเราไม่ควรที่จะมีรายได้ทางเดียวเพราะว่าถ้าทางนั้นมันพังปุ๊บเดี๋ยวเราตายนะฮะ
ถูกต้องครับ เราพังไปด้วยเลยครับ
นะฮะคือยังไม่ทันตายที่เงินเงินหมดเนี่ยคือมันแย่เลยนะครับอ่ะวันนี้ขอบพระคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ คุณผู้ชมครับระบบ แว็กเนี่ยมีทุกอาชีพจริงๆนะครับที่ยืนอยู่ข้างๆผมเนี่ยเป็นเด็กม หก ที่กำลังจะขึ้นปีหนึ่งตอนม หก ผมยังทำงานไม่เป็นเลยนะฮะยังไม่รู้เลยว่าจะต้องหาเงินยังไงแต่น้องเนี่ยมาหาตังค์แล้วก็ได้ตังค์แล้วซะด้วยนะครับสวัสดีครับอ่าแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อธัญลักษณ์ยานุชนะคะ background ก็เป็นนักเรียนชั้นม หก ค่ะ กำลังขึ้นมหาลัยปีหนึ่งค่ะ
ยังไม่เคยหารายได้มาก่อนแต่เพิ่งจะมีรายได้ตอนที่รู้จักระบบของแว็กใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ทำมากี่เดือนแล้วฮะเนี่ย
ทำมาประมาณสามถึงสี่เดือนจะเข้าสี่เดือนแล้วค่ะ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเด็กนักเรียนม หก คนนี้บ้าง
ก็เดือนที่ผ่านมาค่ะ ก็ทำที่นี่แล้วก็มีเงินเดือนโอนประมาณสองหมื่นกว่าค่ะ
จากที่ไม่เคยหารายได้เลยเอาง่ายๆถ้าจบปริญญาตรีแล้วไปทำงานประจำเนี่ยเขาสตาร์ทให้เท่าไหร่อ่ะบางที แปดพันห้าร้อย ด้วยนะ ยังไม่ทันได้ใช้เลยออกมาปุ๊บใช้หนี้หมดละแต่เนี่ยยังไม่ทันเข้ามหาวิทยาลัยเลยแต่ก็มีรายได้จากการทำระบบของแว็กในประมาณ สองหมื่น บาทแล้ว ให้พูดถึงเพื่อนๆหน่อยครับที่กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยอยากมีรายได้เสริมหรือว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่แล้วคิดว่าตัวเองยังไม่ถึงเวลาที่ต้องหาเงินขอเงินพ่อแม่ก่อนเนี่ยมันต้องถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องมา สร้างระบบของตัวเองอ่ะให้เชิญชวนหน่อย
ฝากถึงทุกคนนะคะที่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำงานนะคะก็อยากจะมีรายได้แบบว่าช่วยพ่อแม่ค่ะก็ทำระบบแว็กที่เนี่ยค่ะทำให้เกิดรายได้ตั้งแต่ที่เราเข้ามาทำตั้งแต่เดือนแรกค่ะรายได้ขั้นต่ำก็อยู่ที่เราทำก็ประมาณหมื่นหมื่นหนึ่งขึ้นนะคะหมื่นห้าสองหมื่นอย่างเงี้ยค่ะแนะนำว่าเราอยากใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ดีกว่าเล่นอินเทอร์เน็ตก็ไม่อยากให้เสียแรงเปล่าค่ะที่เราเล่นแล้วก็ต้องจ่ายค่าเน็ตแบบไร้ประโยชน์อะค่ะทำให้อินเทอร์เน็ตมีรายได้เข้ามาจากการที่เราใช้โทรศัพท์อิเล็กทรอนิกส์ให้เป็นประโยชน์และมีเงินเดือนโอนเข้าดีกว่าค่ะ
ครับ ให้ถามจังหวะที่ขายสินค้าได้ชิ้นแรกจากระบบของแว็กเนี่ยตอนที่ลูกค้าติ้งกลับมาเนี่ยตอนนั้นมันรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกแบบดีใจและตื่นเต้นมากแบบไม่เคยแบบว่าทำที่ไหนแล้วแบบโพสต์ขายแล้วก็แบบมีคนทักมาค่ะพอทักมาก็รู้สึกแบบดีใจแล้วก็เราก็สามารถขายของออกได้ด้วยพอตอนที่ขายไปได้ก็ขายของได้ไปหมื่นสามวันนั้นนะคะ
เรียนแว็กจบปุ๊บไม่กี่วัน แล้วไปโพสต์ขายของกี่วันถึงมียอดฮะ
ก็ประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะขายของได้เลย แล้วก็มียอด
สาม สามถึงสี่วันอ่ะใครอยากมีรายได้นะครับเรียนกับแว็กแบบจับมือทำอ่ะแบบปฏิบัติเลยแล้วหลังจากนั้น สามสี่ วันคุณอาจจะขายของได้เหมือนกับน้องท่านนี้ก็ได้หมื่นกว่าบาทใน สามสี่ วันไม่น้อยนะครับขอบพระคุณครับ ออนไลน์เปลี่ยนชีวิตนะครับผมเชื่อว่าถ้าคุณมาศึกษาระบบออนไลน์ของ แว็ก เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้อย่างแน่นอนนะครับเหมือนกับหนุ่มคนนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อยครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยทำอาชีพอะไร
ครับ ครับผมชื่อชัยมงคลกัดฟักนะครับ ชื่อแจ็คนะครับ background ผมทำงานประจำมาก่อนนะครับ เป็นหนุ่มโรงงานนะครับ ตอนทำงานประจำมีรายได้คือเดือนละ หมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ
เหนื่อยมากเสี่ยงชีวิตมากเครื่องจักรตัดมือเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือบรรยากาศจะเป็นอย่างนั้นเลย
ใช่ครับ
แล้วมารู้จักธุรกิจออนไลน์ปุ๊บเนี่ยจากหนุ่มโรงงานที่เสี่ยงชีวิตมากเงินเดือนก็น้อยวันหยุดก็ไม่ค่อยมีเนี่ย อะไรในชีวิตเปลี่ยนไปบ้าง
เปลี่ยนอันแรกคือเปลี่ยนเรื่องของเวลาอิสรภาพทางด้านเวลานะครับ แล้วก็รายได้ที่เพิ่มมากขึ้น หาลูกค้าทั้งหมดนะครับ หก ประเทศแล้วนะครับ โดยใช้ระบบของ
อืม
แว็ก นะครับ
โอ้โหไม่ได้ค้าขายแค่ออนไลน์ในประเทศไทยนะฮะคือออนไลน์เนี่ยมันไม่ใช่แค่มีคนในประเทศไทยอย่างเดียวมันทั่วโลกเลยแล้วก็หนุ่มคนนี้สามารถที่จะสร้างฐานลูกค้าไว้หกประเทศ
ใช่
มีประเทศอะไรบ้างครับ
มีประเทศเยอรมันนะครับ ฟินแลนด์ ฮอลแลนด์ อังกฤษ ฝรั่งเศส แล้วก็ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เกาหลีครับผม
คือถ้าระบบของ แว็ก เนี่ยมันไม่เสถียรว่ามันไม่ดีมันไม่สามารถค้าขายต่างประเทศแบบนี้ได้เพราะอะไรถ้าคุณขายที่เมืองไทยแล้วเยอรมันสั่งส่งไงวะ <laughs> ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ระบบเขาดูแลเรื่องการส่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
รายได้พอบอกได้ไหมครับจากหนุ่มโรงงาน หมื่นสามพัน ตายแหล่ไม่ตายแหล่เนี่ยนะครับ <laughs> มาอยู่แว็กเนี่ยไม่ตายแน่ๆครับรายได้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ หกหมื่น กว่าบาทครับ
หกหมื่น กว่าบาทไม่ต้องเสี่ยงตายด้วย
ใช่ครับ ไม่ต้องเสี่ยงด้วย
ใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ชีวิตเปลี่ยนขนาดนี้นะครับคุณมาเรียนรู้กับแว็กได้เลยนะฮะขอบพระคุณครับ คุณผู้ชมครับจะมีประวัติยังไงประวัติดีประวัติไม่ดีแต่ถ้ามาอยู่แว็กเนี่ยทุกคนก็จะมีชีวิตดีดีนะฮะเหมือนกับน้องคนนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่พูดถูกไหมฮะว่าน้องเนี่ยอาจจะมีประวัติที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
อ่าแนะนำตัวเองหน่อยครับว่าชื่ออะไรและประวัติไม่ดีที่ตัวเองโดนมาเนี่ยมันโดนอะไร
โอเคสวัสดีครับตรงนี้ผมชื่อปาล์มปริวัตินะครับอายุยี่สิบสองปีนะครับคือเคยโดน retire มาจากมหาลัยนะครับแต่ว่าคือเราเล่นเน็ตอยู่แล้วด้วยแล้วก็ลองหารายรายได้เสริมมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนเรียนอยู่ก็ที่บ้านส่งให้เดือนละห้าร้อย
เออเดือนละห้าร้อย
ครับ
เล่นเกมก็หมดแล้วดิ
ก็ อ่ามีเล่นเกมบ้างแล้วก็ทำงานเสริมพวกเสิร์ฟอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เห็นโพสต์ของแว็กเขาแล้วก็ เลยอยากจะ อ่ามาลองดูว่ามันทำได้ยังไงผมก็เล่นเน็ตอยู่แล้วด้วยแล้วก็ก็เลยเข้ามามาดูครับตอนนี้ก็มีรายได้ที่มากกว่าเพื่อนที่จบ นะครับประมาณสามสี่หมื่น
เพื่อนที่จบบางทียังหมื่นหนึ่งหมื่นสองอะไรเงี้ยแต่เราเนี่ยใช้โอกาสเหมือนพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับคนที่โดน retire เนี่ยบางทีถ้าเกิดว่าไปยึดติดกับความเศร้าของตัวเองแล้วก็ไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรตำหนิติเตียนตัวเองแต่หนุ่มคนนี้เนี่ยไปเห็นโพสต์ของ WAG แล้วก็ตัดสินใจว่าฉันจะศึกษาธุรกิจออนไลน์กับ WAG อย่างจริงๆจังๆ
ครับ
จนวันนี้ชีวิตเปลี่ยนไปมากเลย
ครับผม
รายได้เนี่ยก็ สามสี่หมื่น
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ให้พูดกับพวกเก่าๆที่ดูอยู่หน่อยมันก็มีเด็กบางจำพวกที่มันไม่ใช่ชอบเรียนใช่ไหมแต่เขาจะเก่งเรื่องทักษะต่างๆบางคนชอบเล่นกีฬาบางคนชอบเล่นอินเทอร์เน็ตแต่เข้าไปเรียนแล้วคือโง่มากเอาว่างั้นเถอะนะฮะคือเรียนไม่ไหวนะครับเราก็พูดตรงๆใช่ไหมฮะแต่คนเหล่านั้นอาจจะมีศักยภาพในการมาทำธุรกิจออนไลน์แล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวเหมือนกับน้องคนนี้ได้เงินไม่ได้ใช้คนเดียวหรอกให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยใช่ไหม
โอเคครับสำหรับคนที่ไม่ชอบเรียนเนี่ยลองเข้ามาดูครับเพราะว่าตรงนี้เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถทำให้คุณมีรายได้นอกจากงานประจำเพราะว่าคิดว่าถ้าเราอ่า เรียนไม่ไม่ได้แล้วเราไปทำงานประจำเนี่ยผมว่ารายได้นี่ไม่น่าจะเกิน เก้าพัน บาทเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะเลี้ยงครอบครัวเราเราได้เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ เข้ามาทำรายได้แล้วก็ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับผมครับ
คนนี้ต้องยกให้เป็นพ่อค้าออนไลน์แซ่บนะฮะ <laughs> ขอบพระคุณครับ อ้าวมาพบกับอีกหนึ่งท่านครับที่มีออนไลน์เปลี่ยนชีวิตนะครับเปลี่ยนไปมากเลยจากแม่บ้านธรรมดาธรรมดานี่แหละตอนนี้ก็มีรายได้โอ้โหน่าชื่นใจเหมือนกันนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อออมนะคะอ่าอย่างแรกไม่ใช่คนไทยนะคะ เป็นไทยใหญ่นะคะ
เป็นไทยใหญ่เนี่ยถามชีวิตก่อนว่าตอนเด็กๆนี่เติบโตมาในลักษณะแบบไหนฮะคือไม่ได้อยู่ในสังคมเมืองเทคโนโลยีหรือว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยแทบไม่รู้จักเลยใช่ไหม
ไม่รู้จักค่ะ แล้วก็ภาษาไทยก็ไม่ค่อย อ่าไม่ค่อยเก่งด้วยค่ะ แล้วก็สามารถทำได้ค่ะ
ศูนย์เนี่ยสำหรับความรู้ด้านอินเทอร์เน็ตอะไม่ได้รู้จักเลยตั้งแต่เด็กจนโตจนมารู้จัก WAG นี่แหละเป็นครั้งแรกที่รู้ว่าอ๋ออินเทอร์เน็ตมันเป็นแบบเนี้ยผมเข้าใจถูกไหมฮะ
ค่ะ ถูกค่ะ ถูกค่ะ
ขนาดคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยคือเป็นศูนย์นะครับตอนอยู่เนี่ยอยู่บนภูเขาเลยไหมฮะหรือว่าอยู่ยังไงฮะ
ค่ะ อยู่ภูเขาค่ะ
อยู่ภูเขาเหมือนลงเขามาแล้วมาเจอ WAG ภูเขานี่ก็คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตนี่ดับศูนย์นะฮะไม่รู้จักอินเทอร์เน็ตคือว่างเปล่าเลยคืออะไรแต่พอลงภูเขามามาเจอ WAG คนที่ไม่เคยรู้จักอินเทอร์เน็ตมา ยี่สิบ กว่าปีแต่พอมาเรียนกับ WAG ไม่กี่วันห้าวันเกิดรายได้เท่าไหร่นะฮะ
อ่าหนึ่งหมื่นบาทอะค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทผม confirm เลยนะครับว่าคุณจะมาบอกว่าฉันไม่รู้เรื่องอินเทอร์เน็ตฉันทำไม่เป็นฉันทำไม่ได้ฉันเล่นมือถือไม่เก่งอยู่บนเขาคืออยู่บนเขาสูงๆคือคือไกลปืนเที่ยงอ่ะยังทำได้คุณก็ทำได้นะครับขอบพระคุณครับ ครับอีกหนึ่งอาชีพที่ออนไลน์เปลี่ยนชีวิตนั่นก็คือนักธุรกิจ นักธุรกิจเนี่ยมักจะเสาะแสวงหาคือหยุดไม่เป็นน่ะอะไรที่เป็นโอกาสก็จะกระโดดลงมาเล่นตลอดเหมือนกับพี่คนนี้นะฮะสวัสดีครับ แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ชื่อมยุรีศรีมโรจน์ค่ะ
เป็นนักธุรกิจ นักธุรกิจก็ต้องทำหลายอย่าง เห็นอะไรเป็นโอกาสอะไรที่เป็นไปได้ ก็จะต้องกระโดดลงไป ผมพูดถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
นี่คือสัญชาตญาณของนักธุรกิจอยู่แล้ว ตรงไหนมีเงิน ฉันก็จะต้องกระโดดลงไปเล่น
ค่ะ
ทำอะไรบ้าง
ผลิตเครื่องปั้นดินเผาส่งออกเป็นหลักนะคะ แล้วก็ทำอีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นตัวแทนจำหน่ายวัคซีนพืชนะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องเกษตร
ครับ
ก็คือสองอย่าง
สองอย่างนี้เป็นอุตสาหกรรมใหญ่เลยนะ เครื่องปั้นดินเผาส่งต่างประเทศเนี่ยใหญ่ แล้วก็เกษตรเนี่ยนี่ก็ใหญ่
ค่ะ
แล้วที่ใหญ่กว่าก็คือออนไลน์
ใช่ค่ะ
ทำไมมาเห็นว่าออนไลน์เนี่ยมันจะสร้างรายได้ให้กับเราเท่ากับธุรกิจที่เราทำอยู่
เอ่อออนไลน์เนี่ยเป็นตลาดอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะ ถึงเราจะมีงานหลักอยู่แล้วกี่ช่องทางก็ตาม แต่ถ้าเรามีเพิ่มเนี่ยมันก็เป็นความปลอดภัยในชีวิตนะคะ ก็ดูแล้วเนี่ยออนไลน์นี่ไม่เหมือนกับธุรกิจเดิมที่ทำอยู่เลยโดยสิ้นเชิงอะนะคะ
ครับ
คือคือตรงนี้เนี่ยสามารถทำให้เราเนี่ยเรียนรู้อะไรได้อีกเยอะ แล้วก็เป็นช่องทางที่ที่น่าจะทันสมัย
ฮะ ครับ
นะคะ แล้วก็มีอนาคตในวันข้างหน้านะคะ แล้วก็ดูแล้วเนี่ยอาชีพอื่นๆเนี่ยเราทำงานยาวเหลือเกินนะคะ แต่อันนี้เนี่ยก็เห็นเห็นตัวอย่างมาเยอะแล้วนะคะ ไม่เกินห้าปีแล้วรายได้เสถียรก็อยากได้ตรงนี้ค่ะ
ครับโอ้น่าสนใจมากเลยนะฮะ นักธุรกิจ confirm แบบนี้แล้วว่าธุรกิจออนไลน์โดยเฉพาะระบบของ แว็ก เนี่ยดี แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้อย่างเสถียรนะครับ คือผมเชื่อว่าคนที่เป็นนักธุรกิจเนี่ยเขามีวิสัยทัศน์ ถ้าระบบไหนมันไม่ดีเขาเข้ามาเอาขาแย่ๆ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 แล้วเนี่ยถ้ามันไม่ work เขาก็จะจากไป แต่พี่ท่านนี้ทำมากี่เดือนแล้วครับ
เอ่อประมาณปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งแล้วได้ผลลัพธ์ไหมฮะ
ได้ค่ะ ได้ ได้ความรู้ได้รายได้จากตรงนี้ค่ะ
แบบอย่างที่เราคาดไว้ปะ
ค่ะ
หรือ
ถึงถึงอาจจะยังไม่ไม่เท่ากับที่คาดเนี่ยแต่เอ่อเชื่อว่า สี่ถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ยต้องมีรายได้เสถียรเหมือนที่ตัวอย่างเป็นมาแล้วอะค่ะ
คือเกินคาด
เกินคาดค่ะ
ว่างั้นเถอะ
ค่ะ
ยังไงผมขอให้ประสบความสำเร็จนะครับถ้าเกิดว่ารวยแล้วอย่าลืมน้องนะฮะ
ค่ะ ค่ะยินดีมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ขอบพระคุณครับ บางคนชอบบอกว่าทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยต้องจบสูงๆศัพท์เทคนิคเยอะนะฮะเราก็ได้เรียนรู้มาว่าจบป หก ก็มีไม่ค่อยจบอะไรก็มีโดน retire ก็มีเอ๊ะตกลงธุรกิจออนไลน์นี่มันเหมาะกับใครกันแน่แต่คนนี้เนี่ยจบสูงนะแล้วก็มาทำธุรกิจออนไลน์เดี๋ยวต้องถามเขาหน่อยนะฮะสวัสดีครับอ่าแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำนะคะ ชื่อสิริพรค่ะ background ก็คือเป็นนิสิตปริญญาโท แต่ว่าตรงนี้คือมามารู้จักที่เนี่ยค่ะ ประมาณหนึ่งปีทำเป็นแบบพาร์ทไทม์แล้วก็ตัดสินใจมา
ครับ
full-time อะค่ะ
อืมแสดงว่าการศึกษาเนี่ยมันไม่ได้มีผลกับการทำธุรกิจออนไลน์ใช่ไหมที่วันนี้ผมคุยก็มีโอ้โหหลากหลายเลยจบปริญญาโทเนี่ยบางคนก็เอ๊ะอยากไปเป็นอย่างอื่นเงี้ยนะฮะแต่ทำไมถึงสนใจธุรกิจออนไลน์ครับเรียนมาเยอะขนาดเนี้ย
อ๋อ ก็คือว่าอ่าจุดหักเหค่ะที่ทำให้มาทำธุรกิจออนไลน์ก็คือว่าตอนที่เรียนอยู่อะค่ะอีกประมาณห้าเดือนอาจจะจบแล้วก็เลยโทรไปสอบถามรุ่นพี่อะค่ะว่าเขารับอ่าตอนนี้ปริญญาโทค่ะเขารับเงินเดือนสตาร์ทที่เท่าไหร่คำตอบของรุ่นพี่ก็คือว่ารับที่ สองหมื่น บาทค่ะแต่ว่าทีเนี้ยตอนที่เรามาทำที่เนี่ยค่ะแบบพาร์ทไทม์นะหนึ่งปีอะค่ะใช้เวลาแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงหลังเลิกเรียนนะคะเราได้เงินนะคะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทอยู่แล้วก็เลยตัดสินใจอะค่ะออกเลยแล้วก็มาทำเป็น full time ที่นี่เลยอะค่ะ
คือจะสื่อว่าเรียนแทบเป็นแทบตายแทบกระอักเลือดให้ฉันสองหมื่นเองเหรอ ค่าตัวฉันที่เรียนมาตลอดเนี่ยไม่รู้จะกี่ปีตั้งแต่อนุบาลหนึ่งเนี่ยจนจบปริญญาโทเนี่ยโอ้โหมันก็เรียนเกือบยี่สิบปีไหมสิบกว่าปี สุดท้ายสองหมื่นแต่มาเรียนระบบของแว็กเนี่ยใช้เวลาเรียนนานไหมฮะ
อ่าใช้เวลาเรียนจริงๆอะค่ะก็คือเรียนเต็มที่เลยอะค่ะก็คือใช้ระบบ Seven Day เรียนเจ็ดวันแล้วก็จากนั้นก็เริ่มมีผลลัพธ์เลยอะค่ะ
ให้พูดกับคนที่เรียนเยอะๆเหมือนกับคุณหน่อยครับว่าโอ้โหรู้สึกท้อมากเลยจบมา รัฐบาลให้เงินน้อยน้อยไปเป็นอาจารย์ก็แบบโอ้โห ไปลบกับศิษย์เครียดจะตายเงินก็โอ้ยน้อยเหลือเกินเอาไงดีฮะเนี่ย
คือคือจะบอกว่าจะจะบอกกับเพื่อนๆว่าค่ะจริงๆแล้วอะค่ะการเรียนไม่ใช่ไม่ดีนะคะดีค่ะแต่ว่าบางทีอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการนะคะอย่างเช่นสิ่งที่เราต้องการหรือว่าเราต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ค่ะมันใช้เงินมากกว่านี้อะค่ะอืม
แต่ก็ทำคู่กันได้นะฮะ
ทำคู่ได้
จะทำแบบงานประจำแล้วก็คู่กับการทำออนไลน์เพราะว่าออนไลน์ทำได้ทุกที่นั่นเองครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ออนไลน์เปลี่ยนชีวิตไม่ใช่แค่สร้างรายได้อย่างเดียวอย่างสร้างชีวิตใหม่ให้กับผู้หญิงคนนี้ด้วยนะครับเธอประสบอุบัติเหตุต้องผ่าตัดสมองนะฮะแต่วันนี้กลับมายืนหยัดอย่างเต็มที่ได้มีความสุขได้เพราะว่าระบบของแว็กนะครับสวัสดีครับ แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ค่ะ ชื่อหมวยนะคะ อายุ สามสิบสาม ปีค่ะ background เป็นแม่บ้านค่ะ
เป็นแม่บ้านตอนนั้นมีรายได้ไหม
มีค่ะ เดือนละหมื่นสองค่ะ
ที่เราประสบอุบัติเหตุเนี่ยต้องรักษาตัวนานไหมฮะ
สองเดือนค่ะ
ครับตอนนั้นก็คือขาดรายได้ไปเลย
ใช่ค่ะ
แล้วพอจะกลับไปเป็นแม่บ้านอีกมันกลับไปได้ไหมฮะ
กลับไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าการทรงตัวเรี่ยวแรงของเรามันก็ไม่เหมือนแต่ก่อน
ใช่ค่ะ
จากผู้หญิงที่คือผมไม่อยากดราม่ามากนะครับคือมันสิ้นหวังในชีวิตไปแล้วเพราะว่าคนที่ผ่าตัดสมองเนี่ยงานประจำไม่มีใครรับหรอก จะไปทำที่ไหนเขาก็เลือกเยอะเพราะว่าศักยภาพเรามันไม่ได้เต็มร้อยแต่พอมาเจอระบบของแว็กแล้วอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตเราบ้างครับ
ค่ะ คือเปลี่ยนแปลงทุกอย่างอะค่ะ ทั้งรายได้และครอบครัวทุกอย่างกลับมาดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
พอบอกได้ไหมครับว่าเราเนี่ยเป็นเรี่ยวแรงของครอบครัวไม่ได้เป็นภาระแล้วจากคนที่ประสบอุบัติเหตุแล้วผ่าตัดสมองวันนี้เราช่วยเหลือครอบครัวยังไงบ้าง
ก็คือส่งเงินให้ลูกกับแม่ใช้ทุกเดือนค่ะ เดือนละสองหมื่นค่ะ
แล้วเราก็ต้องมีรายได้มากกว่านั้นสิ
ใช่ค่ะ
ให้พูดถึงระบบของแว็ก กับคนที่กำลังสิ้นหวังในชีวิตอยู่ ว่าฉันป่วย ฉันไม่มีเรี่ยวแรงในการทำงาน ฉันถูกคนอื่นเขี่ยทิ้ง แต่วันนี้แว็กยินดีที่จะต้อนรับให้ทุกคนมามีชีวิตใหม่ที่นี่ครับ
ที่แว็กก็คือเขารับทุกอย่างแล้วเขาก็สอนงานให้เป็นทุกอย่างทั้งที่ไม่เป็นอะไรเลยก็มาเป็นที่นี่ทุกอย่างแล้วก็สร้างอนาคตให้ได้ดีณปัจจุบันนี้อะค่ะ
ครับให้กำลังใจนะครับ ให้เป็นแรงบันดาลใจให้คนสู้ชีวิตต่อไป ขอกอดทีได้ไหมฮะ